สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารายงานความก้าวหน้าครั้งที่สองของวิชาโครงงานนะครับ ชื่อโปรเจกต์ของผมก็คือการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการข้อมูลสินค้าคงคลังออนไลน์ ผู้จัดทำโครงงานก็คือนายธนพัฒน์คงแก้ว รหัส ศูนย์หกสอง ครับ ขอบเขตก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลสินค้า เช่นรหัสสินค้า ประเภท หมวด ปริมาณต่ำสุด ปริมาณสูงสุด บันทึกอัปเดตข้อมูลสินค้าในคลัง ลบข้อมูลสินค้าที่เลิกผลิตหรือไม่ได้ใช้งาน การเบิกและการรับสินค้าออกจากคลัง การติดตามการเคลื่อนไหวของสินค้า แล้วก็ด้านการจัดการที่จัดเก็บสินค้าโดยแยกเป็นรหัส ระบบแจ้งเตือนเมื่อสินค้าถึงจุดผลิต ด้านการตรวจสอบและรายงานปริมาณสินค้าคงเหลือแบบเรียลไทม์ รายงานประวัติการเคลื่อนไหวของสินค้า รายงานสถิติการใช้วัตถุดิบ รายงานรายละเอียดต่างๆ ตามแบบฟอร์ม แล้วก็สิทธิผู้ใช้งานต่างๆ แล้วก็แปลงไฟล์รายงานเป็น Excel และ พี ดี เอฟ และระบบแจ้งเตือนผ่านอีเมลและ เอส เอ็ม เอส ขอบเขตด้านความปลอดภัยการเข้ารหัสข้อมูลที่สำคัญ การสำรองข้อมูลอัตโนมัติ แล้วก็ขอบเขตด้านการใช้งานระบบแบบออนไลน์ รองรับการใช้งานหลาย user นะครับ ในหน้าเว็บของผมก็เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าสินค้านะครับ เป็นแฟ้มหลัก ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้ ก็หมวดสินค้า แล้วก็ประเภทการเข้ารับ แล้วก็การรับการเบิกสินค้าต่างๆ แต่ว่าณตอนนี้ ผมได้ลบข้อมูลที่ทดสอบออกหมดแล้ว รอ Dataset จากอาจารย์ ซึ่งเป็นข้อมูลจริงๆเนี่ยมาลงในระบบครับ ระบบต่างๆก็ทำงานได้ครับเรื่องการเลือกสินค้าจากแฟ้มข้อมูลหลัก เลือกประเภทการรับเข้า เช่นรับจากจุดผลิต แล้วก็รายละเอียดต่างๆครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็เอาข้อมูลมาลงแล้วก็ทำรายงานของแต่ละวันแต่ละเดือน แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อสินค้าใกล้จะหมดครับ